สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Cooking Play Bakery ครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนทำ strawberryshortcake ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำสปันจ์เค้กกันก่อนนะคะ แล้วก็มาตกแต่งเป็นสตอเบอรี่ชอร์ทเค้กค่ะ ใน part แรกของคลิป ครูจะมาโฟกัสถึงการทำสปันจ์เค้กยังไงให้ไม่เป็นไตก่อนนะคะ จากนั้นเราถึงจะไปทำการแต่งหน้าเค้กกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเค้กของเรากันเลยนะคะ อย่างแรกก็จะมี แป้ง ผงฟู เกลือ เบกกิ้งโซดา แป้งข้าวโพดค่ะ น้ำตาล โอวาเลต นมสด น้ำมะนาว น้ำเย็น กลิ่นวานิลา กลิ่นนมเนย เนยละลาย ไข่ไก่ค่ะ วันนี้เราใช้โอวาเลตนะคะ ส่วนผสมของเราจะต้องเป็นของเย็นทั้งหมดเลยนะคะ เช่นไข่ไก่แช่เย็น นมเย็น น้ำเย็นนะคะ ยกเว้นเนยละลายเป็นของอุ่นนะคะ ก่อนอื่นเราจะเทน้ำตาลลงในส่วนผสมของแป้งนะคะ และใช้พายางคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะเทส่วนของแป้งลงในโถผสมนะคะ และใช้พายางคนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ครูจะมากล่าวถึงโอวาเลตนะคะ โอวาเลตจะมีหลักการและการใช้งานเหมือน เอส พี นะคะ เพียงต่างกันที่ประเทศที่ผลิตค่ะ คือเขาผลิตในประเทศออสเตรเลียนะคะ มีลักษณะเป็นสีเหลืองอมส้มค่ะ และใช้กับเค้กที่ขึ้นฟูด้วยไข่นะคะ เช่นสปันจ์เค้กค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เติมโอวาเลตลงในโถผสมค่ะ กลิ่นผสมอาหารเราสามารถใช้แบบไหนก็ได้ที่เราหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เอาที่เราสะดวกค่ะ ถ้าเป็นยี่ห้อราคาแพงกลิ่นก็จะยิ่งหอมนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะเติมกลิ่นลงในโถผสมนะคะ วันนี้เราทำสปันจ์เค้กกันนะคะ สปันจ์เค้กคืออะไร สปันจ์เค้กคือเค้กที่ขึ้นฟูด้วยไข่ทั้งฟอง ตีกับแป้งและน้ำตาลด้วยสปีดสูง จนเป็นครีมขาว และในสูตรจะมีนมและเนยละลายด้วยค่ะ เวลาตีเค้กเราจะใช้หัวตีตะกร้อในการผสมนะคะ เพื่อให้เขาขึ้นฟูดีค่ะ เราจะเปิดเครื่องด้วยสปีดต่ำ ตีประมาณหนึ่งนาทีให้ส่วนผสมเข้ากับโอวาเลตดีก่อนนะคะ ที่เวลาคนทำและเกิดเค้กเป็นไต เกิดเนื่องจากการตีโอวาเลตหรือ เอส พี ไม่เข้ากับส่วนผสมของอื่นๆดีนะคะ จึงทำให้เค้กเป็นไตได้นะคะ เราจะปิดเครื่องนะคะ และใช้ไม้พายคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะตีต่อนะคะ การปิดเครื่องหมั่นปาดอ่างเรื่อยๆ เป็นการช่วยให้เค้กไม่เป็นไตในท้ายที่สุดตอนอบนะคะ เพื่อให้ไม่เสียเวลาในการทำเค้กใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เวลาปาดอ่างให้ปาดข้างๆและก้นโถให้ทั่วนะคะ ให้มั่นใจว่าเขาเข้ากันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นเราจะเปิดเครื่องตีต่อด้วยสปีดสูง สอง นาทีนะคะ เทคนิคเล็กๆในการทำสปันจ์เค้กให้ออกมาฟูสวยนะคะ คือการใช้ไข่ไก่ที่สดใหม่ค่ะ และการจะเก็บไข่ไก่ให้สดใหม่นะคะ คือเราควรเก็บไข่ไก่ของเราในตู้เย็นเพื่อคุณภาพที่ดีค่ะ เมื่อตีครบ สอง นาทีนะคะ เราจะลดสปีดลงค่ะ และเติมน้ำเย็นลงไปนะคะ จากนั้นเราจะปรับเป็นสปีดสูงนะคะ และตีต่ออีก สอง นาทีเหมือนเดิมค่ะ จากในคลิปนะคะ เราเห็นพัฒนาการของเนื้อแป้งนะคะ ว่าเขาขึ้นฟูดี ข้นเป็นสีขาวจากตอนแรกที่เขายังเป็นสีเหลืองนวลของไข่นะคะ ถ้าของใครไม่เป็นแบบนี้ ให้ไปเช็คที่ โอวาเลต หรือ เอส พี นะคะ ว่าเขาเสื่อมสภาพหรือเปล่า เก็บไว้นานหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาเสื่อมสภาพจะทำให้ส่วนผสมตีไม่ขึ้นฟูค่ะ เมื่อครบ สอง นาทีนะคะ ปรับเป็นสปีดต่ำตีต่ออีก สาม นาทีเพื่อตัดฟองอากาศใหญ่ๆออกค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะนำเนยละลายของเราไปอุ่นรอไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำไมเราถึงต้องใช้เนยละลายอุ่นๆนะคะ เนยละลายอุ่นๆ ทำให้ส่วนผสมของเราเข้ากันได้ดีและผสมได้ง่ายขึ้นค่ะ และไม่ทำให้ส่วนผสมยุบตัวนะคะ เนยละลายของเราต้องอุ่นๆนะคะ ไม่ร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไปค่ะ คือเมื่อเราเอานิ้วจุ่มเราสามารถทนความร้อนได้นะคะ และไม่รู้สึกว่าเขาร้อนจนสะดุ้งมือค่ะ และถ้าเกิดเขาเย็นไปให้เราอุ่นก่อนนำมาใช้งานนะคะ เติมส่วนของนมสดลงไปในอ่างผสมค่ะ อาจจะมีคนสงสัยนะคะว่าทำไมครูใช้นมสดและน้ำมะนาวผสมกันนะคะ เนื่องจากครูทำเป็นบัตเตอร์มิลค์เพื่อให้เค้กของเรานุ่มยิ่งขึ้นค่ะ เราจะตีจนส่วนผสมเข้ากันนะคะ ครูจะเพิ่มเติมข้อดีของโอวาเลตให้นะคะ โอวาเลตมีส่วนทำให้ของเหลวกับไข่เข้ากันได้ดีขึ้นนะคะ เพิ่มปริมาตรของเค้ก และทำให้เค้กเราอบได้นานขึ้นค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะทยอยเทเนยละลายเป็นสายลงในอ่างผสมนะคะ รอจนส่วนแรกเข้ากันดีนะคะ ถึงเติมส่วนต่อไปค่ะ ทำไมเราถึงใช้ speed ต่ำในการตีเนยให้เข้ากับแป้งนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ speed สูงในการตี เนยจะกระเด็นออกข้างโถหมดเลยนะคะ เราอาจจะไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เมื่อเค้กออกมาเค้กจะเป็นไตค่ะ ถ้าเราตีเขาด้วย speed ต่ำก็จะค่อยๆทยอยเข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ท้ายที่สุดยังไงเราควรใช้ไม้พายคนผสมให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากในคลิปนะคะ ครูจะตีให้เขาพอเข้ากันประมาณนี้นะคะ จากนั้นปิดเครื่องและใช้หัวตะกร้อคนผสมเบาๆนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ ตอนนี้จะเห็นว่าแป้งของเราข้นฟูขาวไม่ริ้วไม่จมนะคะ แสดงว่าใช้ได้ค่ะ ครูจะคนส่วนผสมจนริ้วเนยหายไปเลยนะคะ คนให้เขาเข้ากันดีถึงก้นโถเลยค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าใครคนไม่ดีเนยอาจจะนอนก้นได้ค่ะ จากนั้นครูจะเปิดเครื่องและตีต่อที่ speed ต่ำอีกประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะคะ วันนี้ครูจะเตรียมพิมพ์สามปอนด์กรุกระดาษไขนะคะ ตอนนี้เราจะวางเตาอบไว้ที่ไฟบนล่าง อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสรอไว้เลยค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันปิดเครื่องนะคะ ส่วนผสมจะข้นฟูขาวเป็นริ้วไม่จมลงแบบนี้เลยค่ะ เรียกว่า Ribbon Stage นะคะ สำหรับสปันจ์เค้กค่ะ วันนี้เราใช้โอวาเลตนะคะ และเราตีได้เนื้อแบบนี้เค้กก็จะนุ่มฟูชุ่มฉ่ำและอร่อยนะคะ ส่วนถ้าใครตีและ batter เหลวนะคะ เนื้อเค้กจะแน่นและเตี้ยนะคะ ทานไม่ค่อยอร่อยนะคะ ยังไงครูแนะนำทุกคนให้ศึกษาคลิปให้ดีก่อนลงมือทำนะคะ เราจะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้ทั่วถึงและเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนข้างๆและก้นอ่างให้ทั่วเลยค่ะ ครูจะอธิบายการเตรียมพิมพ์เพิ่มเติมนะคะ เราจะกรุกระดาษไขลงที่ข้างพิมพ์นะคะ แต่เราจะไม่ทาไขมันใดๆที่กระดาษไขอีกแล้วนะคะ เนื่องจากเขาจะลื่นเกินไปและเค้กจะทำให้เค้กขึ้นฟูไม่ดีและเค้กแบนนะคะ วันนี้เค้กเราสามารถรออบก่อนได้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เนื่องจากเรามีโอเวอร์เลทช่วยยืดเวลาค่ะ แต่เพื่อคุณภาพที่ดีของเค้กครูแนะนำให้รีบอบเลยเมื่อทำเสร็จนะคะ เขาจะได้ขึ้นฟูสวยงามค่ะ ตอนนี้เราจะเทส่วนผสมลงพิมพ์นะคะ จะเห็นว่าเขาไหลเป็นพับๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่า Ribbon Stage ค่ะ และริ้วเขาจะไม่จมนะคะ เขาจะคงอยู่นะคะ เราจะเทส่วนผสมลงพิมพ์ให้หมดเลยค่ะ ปาดอ่างให้เกลี้ยงนะคะ เพราะทุกอย่างคือต้นทุนของเรานะคะ ทั้งไข่ไก่ เนย และอื่นๆนะคะ เป็นต้นทุนของเราทั้งหมดเลยค่ะ ยิ่งตอนนี้ทุกอย่างก็ขึ้นราคาด้วยนะคะ วันนี้เราจะนำเค้กเข้าอบที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ เวลาไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านนะคะ ใครที่ใช้เตาเล็กอาจจะสุกไวกว่าเตาใหญ่นะคะ ให้สังเกตเอานะคะ ถ้าใครใช้เตา หกสิบ ลิตร ครูแนะนำให้วางที่ตะแกรงชั้นล่าง ถึงชั้นกลางนะคะ เนื่องจากถ้าวางชั้นบนเขาจะใกล้ไฟบน จะทำให้เขาหน้าเข้มเร็วนะคะ เมื่อเทเค้กลงพิมพ์เสร็จ ให้เคาะก้นพิมพ์ หรือใช้ไม้พายปาดหน้า batter ให้เรียบก็ได้ค่ะ เวลาอบขนมเราไม่ควรเปิดเตาอบบ่อยๆนะคะ เพราะทำให้อุณหภูมิภายนอกเข้าไปได้ ทำให้ขนมยุบตัวค่ะ อันนี้คือเค้กของเราที่อบสุกดีแล้วนะคะ ให้เราเคาะเค้กกับตะแกรง สองถึงสาม ครั้งนะคะ จากนั้นนำเค้กออกจากพิมพ์ทันที ทำแบบในคลิปได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่รีบนำเค้กออกจากพิมพ์ เค้กจะเหี่ยวและหดได้นะคะ ลอกกระดาษไขออกจากตัวเค้กค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าเค้กวันนี้ด้านล่างไม่เป็นไตนะคะ ถ้าเป็นไตเขาจะเป็นแผ่นหนาๆเหลืองๆนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่แสดงว่าเขาเป็นไตคือไขมันนอนก้น เพราะเราผสมเขาไม่ดีนะคะ บางคนจะสับสนว่านั่นเรียกว่าเค้กอบไม่สุกหรือเปล่านะคะ นั่นไม่ใช่นะคะ เขาเรียกว่าเค้กเป็นไตค่ะ จากนั้นนะคะเราจะพลิกกลับหน้าเค้กขึ้นมานะคะ เวลาเช็คสุกเค้กเราสามารถใช้นิ้วแตะลงบนตัวเค้กได้เลยนะคะ ถ้าเขาเด้งคืนตัวแสดงว่าเขาอบสุกแล้วค่ะ จากนั้นให้เราพักเค้กจนเย็นสนิทก่อนนำไปแต่งหน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์และวิปครีมกันค่ะ เราจะจัดเตรียมอุปกรณ์แบบในคลิปเลยนะคะ จะมีเนื้อเค้ก สปาตูล่า หัวบีบ ถุงบีบ วิปครีมตีฟู สตอเบอรี่สด ฟิลลิ่ง ลวดสไลด์เค้กนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของหัวบีบ หนึ่ง เอ็ม นะคะ จะเป็นแฉกแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นหัวบีบแบบแฉกเล็กนะคะ ลวดสไลด์เค้กแบบนี้หาซื้อได้ทั่วไปตาม Lazada หรือ Shopee นะคะ อันละประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก่อนอื่นให้เราปรับความสูงของลวดสไลด์เค้กก่อนนะคะ ว่าวันนี้เราอยากได้เค้กประมาณกี่ชั้นค่ะ เมื่อปรับตำแหน่งได้ตามต้องการเราถึงจะมาเริ่มสไลด์เค้กกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสไลด์เค้กกันเลยค่ะ ใช้มือซ้ายจับเค้กให้มั่นนะคะ จากนั้นค่อยๆใช้ลวดสไลด์ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อสุดนะคะ เราจะใช้มือด้านหนึ่งประคองที่ปลายเค้กนะคะ กันเค้กลุ่ยค่ะ ขั้นตอนต่อไปครูขอให้ทุกคนทำอย่างระมัดระวังนะคะ ก็คือการยกเค้กไปพักที่ตะแกรงค่ะ ค่อยๆยกนะคะ ถ้ายกไม่ดีเนื้อเค้กจะแตกออกนะคะ จากนั้นค่อยๆนำเค้กไปวางบนแป้นหมุนนะคะ เก็บเศษเค้กที่เลอะแผ่นรองเค้กออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นเวลาเราปาดครีมเขาจะติดกับครีมทำให้ดูไม่สวยนะคะ จากนั้นทา filling รสสตอเบอรี่ลงบนเนื้อเค้กให้ทั่วนะคะ ไส้ตรงกลางเค้กเราสามารถประยุกต์เป็นอย่างอื่นได้นะคะ เช่นทาวิปครีมแล้ววางด้วยสตอเบอรี่สไลด์ก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะใช้สปาตูล่าเกลี่ย filling ให้ทั่วเนื้อเค้กนะคะ สปาตูล่าที่เราใช้เราสามารถใช้เป็นแบบงอหรือแบบตรงความยาวเอาตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ ไม่จำกัดนะคะ ขอเป็นแบบที่เราถนัดปาดนะคะ จากนั้นเราจะวางวิปครีมบน filling นะคะ และเกลี่ยวิปครีมให้กระจายทั่วกันค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เราต้องเกลี่ยให้สม่ำเสมอนะคะ ไม่งั้นเค้กเราอาจจะไม่เท่ากันได้ค่ะ พยายามตั้งสปาตูล่าให้ตรงนะคะ โดยใช้นิ้วชี้ควบคุมนะคะ อย่าเอียงสปาตูล่านะคะ ไม่งั้นเขาจะปาดยากค่ะ และเกลี่ยครีมออกนะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆหยิบเนื้อเค้กส่วนที่เหลือมาวางประกบลงด้านบนให้สม่ำเสมอกันนะคะ วางให้ตรงกันนะคะ เค้กเราจะได้สม่ำเสมอนะคะ ขั้นตอนต่อไปนี้ถ้าใครเป็นมือใหม่ ครูแนะนำให้นำครีมใส่ถุงบีบนะคะ จากนั้นบีบให้รอบตัวเค้กแล้วค่อยเก็บครีมให้เรียบนะคะ จะง่ายกว่าค่ะ ส่วนใครที่ปาดครีมบ่อยแล้ว ถนัดแล้วทำตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ คือเราจะใช้สปาตูล่านะคะ ตักครีมขึ้นมาและปาดให้รอบทั่วตัวเค้กเลยนะคะ เราจะค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนทั่วตัวเค้กเลยค่ะ เราจะตั้งสปาตูล่าให้ตรงและปาดครีมเข้าด้านข้างไปเรื่อยๆนะคะ วิปครีมที่เราใช้วันนี้เราจะตีให้ได้ยอดกลางนะคะ ถ้าเราตีเขาอ่อนไปเขาจะละลายเร็วนะคะ หรือตีแข็งไปเขาจะปาดยากค่ะ วิปครีมที่เราตีวันนี้นะคะ เราจะแช่เขาเย็นจัดๆเลยนะคะ จากนั้นเราจะตีเขาให้ตั้งยอดกลางค่ะ วิปครีมวันนี้ครูใช้แบบ non-dairy นะคะ เขาจะอยู่ทนความร้อนได้ดี และจะละลายช้ากว่าแบบวิปครีม dairy แท้ค่ะ เรื่องรสชาติตัววิปครีม dairy แท้จะรสชาติหอมเข้มข้นกว่านะคะ ส่วนราคาก็จะสูงกว่าเหมือนกันค่ะ ระยะเวลาจัดเก็บวิปครีมเมื่อใช้ไม่หมดนะคะ จะจัดเก็บได้ประมาณ สาม วันค่ะ เราสามารถนำน้ำแข็งใส่อ่างนะคะ และนำภาชนะที่มีวิปครีมรองลงในอ่างใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันวิปครีมละลายก่อนปาดครีมเสร็จค่ะ จากนั้นเมื่อเราปาดครีมด้านข้างเรียบร้อยนะคะ เราจะตักวิปครีมวางลงตรงกลางเค้กค่ะ และปาดครีมให้สม่ำเสมอกันทั่วดีนะคะ เราจะตั้งสปาตูล่าให้ขนานกับเค้กนะคะ และปาดครีมเกลี่ยให้ทั่วหน้าเค้กค่ะ ตามแบบในคลิปเลยนะคะ ค่อยๆปาดและหมุนแป้นเค้กช่วยไปเรื่อยๆนะคะ ให้คอยปาดครีมที่ติดกับสปาตูล่าออกเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากครีมที่ติดสปาตูล่าจะทำให้เราปาดครีมบนหน้าเค้กไม่เรียบค่ะ หรือเรียบยากนะคะ เราจะปาดครีมจากด้านนอกเข้าด้านในและหมุนแป้นเค้กช่วยแบบในคลิปนี้เลยนะคะ ต่อไปเราสามารถใช้การ์ดพลาสติก ไพ่ แผ่นเหล็ก เก็บครีมในขั้นตอนสุดท้ายได้เลยนะคะ ซึ่งในวันนี้ครูจะใช้เป็นไพ่ค่ะ ต่อไปนี้ครูจะใช้ไพ่ในการเก็บงานนะคะ ครูจะวางไพ่แนบไปกับตัวเค้กนะคะ และค่อยๆหมุนแป้นเค้กให้ครีมเรียบเสมอกันค่ะ เราจะไม่ตั้งไพ่ตรงนะคะ ไม่งั้นเขาจะเฉือนครีมออกจากตัวเค้กค่ะ ให้ตั้งไพ่แนบและหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นว่าครีมเริ่มเรียบเสมอกันดีขึ้นค่ะ เราจะค่อยๆเก็บงานไปเรื่อยๆจนครีมเรียบเสมอดีนะคะ แต่เราอย่าใช้เวลานานเกินไปนะคะ ไม่งั้นครีมจะละลายค่ะ จากนั้นเราจะวางไพ่เอียง ยี่สิบห้า องศานะคะ ปาดครีมเข้าตรงกลางค่ะ ค่อยๆหมุนนะคะ เอียงไพ่และปาดเข้าตรงกลางเรื่อยๆนะคะ ให้หน้าเขาเรียบเสมอกันดีค่ะ ทำแบบในคลิปเลยนะคะ ตอนนี้ถ้ายังมีตรงไหนไม่เรียบร้อย เราสามารถเก็บงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เขาเรียบสวยงามนะคะ จากนั้นเราจะเก็บครีมที่เลอะฐานรองเค้กออกด้วยการเอาไพ่ปาดด้านล่างนะคะ เราสามารถใช้ทิชชู่ซับมันเช็ดได้นะคะ หรือถ้าใครจะขายเป็นแบบปอนด์ เราสามารถย้ายเขาลงบนแผ่นรองเค้กสีขาวได้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากขั้นตอนนี้เราเตรียมไปบีบครีมตกแต่งลงบนหน้าเค้กกันเลยนะคะ เมื่อเราปาดครีมเรียบร้อยดีแล้วนะคะ เราจะใช้แผ่นแบ่งเค้กด้านสิบช่องมาร์กระยะลงบนหน้าเค้กนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะใช้หัวบีบ หนึ่ง เอ็ม บีบครีมลงตรงกลางหน้าเค้กวนเป็นวงกลมเลยค่ะ จากนั้นเราจะใช้หัวบีบแฉกเบอร์เล็กนะคะ บีบวนเป็นขดเส้นยาว เริ่มบีบจากด้านในออกด้านนอก บีบตามรอยมาร์คทั้งสิบเส้นจนครบค่ะ ถ้าใครยังบีบเป็นเกลียวขดเส้นไม่ถนัดนะคะ อาจจะบีบเป็นจุดเล็กๆแทนได้ค่ะ ก็ออกมาสวยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ถนัดหรือไม่เคยทำมาก่อนนะคะ อาจจะลองหัดบีบบนแผ่นรองเค้กให้ชินมือก่อนได้ค่ะ เมื่อบีบเส้นเกลียวครบทั้งสิบเส้นแล้วนะคะ เราจะบีบวงกลมในระหว่างช่องว่างค่ะ เพื่อเป็นฐานไว้นำสตอเบอรี่มาตกแต่งที่ด้านบนนะคะ บีบเป็นวงกลมตามแบบในคลิปเลยนะคะ สตอเบอรี่ของเราก่อนนำมาใช้งาน เราจะล้างน้ำให้สะอาดและซับด้วยทิชชู่ให้แห้งก่อนนำมาใช้นะคะ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกลงไปนะคะ เราจะนำสตอเบอรี่ลูกใหญ่วางตรงกลางนะคะ และนำสตอเบอรี่หั่นครึ่งวางลงบนครีมที่บีบเป็นฐานจนครบนะคะ เราจะกดสตอเบอรี่ลงเล็กน้อยให้ติดกับครีมนะคะ เพื่อเขาจะได้ไม่หลุดเวลาเราเคลื่อนย้ายเค้กนะคะ ใครที่ใช้ผลไม้สดควรมีเจลเคลือบผลไม้ติดบ้านไว้นะคะ เนื่องจากผลไม้เขาจะสามารถคงความสดได้นานขึ้น ถ้าหากเราทาเจลเคลือบผลไม้ไว้ด้านนอกตัวผลไม้นะคะ เจลเคลือบผลไม้มีหลายแบบหลายยี่ห้อนะคะ และวิธีใช้แตกต่างกันด้วยค่ะ เช่น Ready Gel จะสามารถทาได้เลย แต่ถ้าเป็น Glace Apricot จะต้องนำผสมน้ำนะคะ และอุ่นร้อนก่อนนำมาใช้งานนะคะ ยังไงเลือกดูกันนะคะ ค่ะ เมื่อเราแต่งเค้กด้วยผลไม้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะทาด้วยเจลเคลือบผลไม้ตามที่ครูแนะนำนะคะ ทาบางๆที่หน้าสตอเบอรี่นะคะ ค่อยๆทานะคะ ระวังถ้าแฉะไปน้ำเขาจะหยดลงไปบนหน้าตัวเค้กนะคะ เค้กของเราจะต้องแช่เย็นไว้ตลอดเวลานะคะ และควรทานให้หมดภายใน สามถึงสี่ วันค่ะ เพื่อความสดใหม่นะคะ นี่ก็เป็นสตอเบอรี่ชอร์ทเค้กที่เราได้กันวันนี้นะคะ ถ้าเราต้องการจะตัดเค้กก็ควรจะแช่เย็นให้ครีมเซ็ตตัวประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือข้ามคืนก็ได้ค่ะ แต่ควรจะมีภาชนะปิดเขาไว้นะคะ ไม่งั้นครีมอาจจะแตกได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูจะแช่เย็นเค้กของครูไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ และเดี๋ยวใน part ต่อไปเราจะมาตัดเค้กของเราและแพ็คลงกล่องกันนะคะ ค่ะ เมื่อเราแช่เค้กจนครีมเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราจะเตรียมอุปกรณ์แบบในคลิปเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำสตอเบอรี่ตรงกลางออกก่อนนะคะ เพื่อจะได้หั่นเค้กง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะเตรียมมีดฟันเรียบนะคะ เพื่อมาหั่นเค้กนะคะ เราจะสไลด์มีดลงไปด้านหน้านะคะ และดึงมีดกลับเข้าหาตัวค่ะ แบบในคลิปเลยนะคะ และตัดตามรอยไปเรื่อยจนครบนะคะ อย่าลืมเช็ดมีดให้สะอาดทุกครั้งก่อนตัดครั้งต่อไปนะคะ เพื่อความสะอาดของมีด เราสามารถใช้มีดชุบน้ำอุ่น เพื่อยืดอายุของเค้กได้นะคะ จากนั้นให้นำแผ่นฟอยล์มากางออกนะคะ และวางเค้กลงด้านบนแผ่นฟอยล์ค่ะ จากนั้นพันพลาสติกใสรอบตัวเค้กนะคะ พลาสติกเราสามารถซื้อได้จากร้าน bakery ทั่วไปเลยค่ะ เป็นพลาสติกใสสูงประมาณสองนิ้วนะคะ จากนั้นใช้ครีมแตะที่พลาสติกใสนะคะ และแปะให้เขาอยู่นะคะ เราจะไม่ใช้สกอตเทปในการติดนะคะ เนื่องจากเขาจะแกะยากเวลารับประทานค่ะ จากนั้นพับฟอยล์ขึ้นห่อตัวเค้กให้เรียบร้อยนะคะ ตามแบบในคลิปเลยค่ะ ค่อยๆพับด้านข้างขึ้นนะคะ และจากนั้นพับด้านก้นขึ้นและพับเก็บให้เข้ามุมค่ะ เค้กของเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ และเราก็จะเตรียมกล่องนะคะ ฐานน้ำตาลฝาสูงนะคะ ไว้บรรจุเค้กของเราค่ะ แบบในคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะบรรจุเค้กลงกล่องกันค่ะ และปิดฝานะคะ ตอนนี้ครูได้เปิดเพจ Facebook Cooking Pen Bakery แล้วนะคะ ยังไงฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ ส่วนใครชอบคลิปนี้ครูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ ครูจะมีคลิปใหม่มาลงเรื่อยๆ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ยังไงครูขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปครูจนจบนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ